ดำเนินรายการครับ สื่อพรนราชสีมานะครับ ชันรงค์ศรีพรราชสีมานะครับกล่าวรายงานนะครับ และเรา
ทำให้เกิดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้กำหนดให้มีการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2558 ในระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2557 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2558
นายกรัฐมนตรี เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ประจำพุทธศักราช 2557 วันที่ 26 ธันวาคม 2557 ปัญหาอุบัติภัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทั้งภัยพิบัติธรรมชาติ และภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ได้สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับในการปล่อยขบวนในวันนี้นะครับ เพื่อ ครับ ขบวนรถพร้อมแล้วนะครับ หัวหน้าส่วนการไปแล้วเพื่อปล่อยขบวนแล้วนะครับขอให้ขบวนเคลื่อนนะครับ
ทันแล้ว